สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คุณก็อยู่กับผมนะครับเด็กติดเกม STUDIO ครับวันนี้เกมใครคือคนหลอกลวงนะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ มาเล่นในโหมดธรรมดาบ้างนะครับในโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่มีลูกเรือนะครับ กำลังเข้ามาได้แค่ห้าคนเองรอยาวๆไปครับ
เอานี่ไง
เหลืออีกแค่หกวินะครับ อืมสีน้ำตาลนะครับ เป็นผู้เล่นดาวเด่นนะครับ มาดูกันเลยครับว่าผมจะได้เล่นเป็นตำแหน่งไหนก่อนครับ ลูกเรือนะครับ เอาตัวไหนครับ เอาเป็นทหารผ่านศึกหรือเปล่าหรือว่าสายลับ
ฉันไม่ได้อยู่ในนั้นเพื่อความรุ่งโรจน์
อืม เอาเป็นทหารผ่านศึกก็แล้วกันเนาะครับ คุณสามารถกำจัดผู้เล่นที่ใส่ไม่ใช่เดี๋ยวใช้ skill ใส่คุณได้นะครับค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว ใครเคยฟังบ้างครับเพลงคาราบาวครับอืมตัวแฝงปิดไฟนะครับวันนี้ นี่นะครับมันจะมี skill เตือนภัยอยู่นะครับ ใครที่ใส่ skill ใส่เราก็จะ ตายนะครับ สมมุติว่าตัวแฝงจะฆ่าคุณอย่างนี้ แต่คุณเปิดใช้ skill นี้อยู่ตัวแฝงก็จะตายนะครับ อืม แล้วก็วิ่งชิวๆไปก่อนครับ อืมทำไมเป็นแหลกๆจัง มาแล้ว เดี๋ยวแล้วอะไรก่อนเมื่อกี้อะไรก่อน หรือเป็นที่เน็ตอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไว้ใจสีน้ำตาลนะครับวันนี้ อืมมาเลยมามา เดี๋ยวรอ skill เราแป๊บ รอแป๊บนะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนายได้เจอคนหล่อใส่ skill นี่จะทำอะไรเราอ่ะ ไม่ไม่ใช่เรานะคนหล่อไม่ได้ฆ่านะ อืมหวังว่าเพื่อนจะไม่สงสัยนะครับว่าผมเป็นคนฆ่าถึงผมจะหน้าตาดูชั่วก็ตามทีแต่ผมก็ชั่วนั่นแหละครับ เราก็พิมพ์บอกไปนะครับว่า สีน้ำตาลเป็นนะครับ โหมีคนบอกว่าให้โหวตสีม่วงอ่ะอู้ เขาใช้ skill ใส่ผมนะครับ อันนี้อาจจะพิมพ์ไม่ถูกนะครับรีบพิมพ์ไปหน่อย มีแค่สีชมพูนะครับกับสีส้มที่โหวตผมนะครับ ตานี้ไม่มีใครถูกโหวตออกนะครับ เขาโหวตข้ามกันหมด เขารู้แล้วนะครับว่าเราเป็น hunter นะครับ เราต้องพยายามอย่าอยู่ใกล้คนอื่นนะครับ เผื่อตัวแฝงมันจะใช้จังหวะนี้มาปาดเรานะครับ เป็นคนมีหลักการ มาครับลงไปข้างล่างดีกว่าครับ มีคนไหมมีคนไหม ไม่มีนะครับ โอ้โห สีส้ม อย่ามาใกล้นะสีส้มไม่ไว้ใจนะครับ สีชมพูตายนะครับ อันนี้ อืม ฆ่าเอง report เองหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ขอโทษครับ เขาเขา
เกมนี้ อ๋อ
เขากดผิด
ที่เราเห็นเหลืองมันใช้โปรมันฆ่าปุ๊บ
แต่แต่ สีแดงเป็น สีแดงเป็นครับ
ไอเหลืองมันใช้โปรใช่ไหมมันฆ่าปุ๊บ แล้วมันก็ยืนทีบ โคตรใช้โปรเลย
มันคืออะไรมันคือ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวอะไรนะผมเป็นนักสืบนะ
ไม่ไม่สีแดงเป็นสีแดงเป็น
ผมรู้
งั้นผมจะโหวตสีแดงออกไปก่อนแล้วกันครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็สีเขียวกับ
อันนั้นพูดผมนะ
กูนั่นแหละโคตร
สีเหลือง จะต้องสงสัยสองคนนี้แน่นอนครับ
สีแดง
ต้องมาบอกผมเลยน้ำเงิน ผมไม่ได้เป็นผมเป็นนักสืบ ฟังหนังเงินสดดีกว่ามันจะสนุกยิ่งขึ้น
อืมสีแดงเป็นตัวแฝงนะครับ
เห็นไหม บอกแล้ว
เหลือตัวแฝงแค่หนึ่งคนเองนะครับ
จะมาโกหกอีก
มีตัวกลางสอง มีตัวแฝงสองนะครับ รวมกันเป็นสี่แบบนี้ต้องอ้ายมาสี่คนแล้วล่ะครับ อืม skill ของผมใกล้ cooldown เสร็จแล้วนะครับ อืม ขอคนมาตุยหลังนะครับ เปิดไปก่อนนะครับ ขอคนมาตุยหลัง อืม เดี๋ยวตามเรามานะเพื่อน เราไม่ค่อยไว้ใจพวกนายเท่าไหร่ อืม มาครับไปห้องฝั่งขวาเหมือนเดิม อืม ดูภารกิจนิดนึง อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ ไฟถูกปิดนะครับ อันนี้ แต่ยังไงมันก็รูดบัตรได้เหมือนเดิมนั่นแหละ รูดไปก่อน อืม skill cooldown เสร็จแล้วนะครับ ตัวแฝงไม่เข้ามาหน่อยเหรอ อะไรอ่ะสีเหลืองโกรธทำไม ไม่พบศพนะครับ
มีคนไม่เปิดไฟนะเหมือนมีคนไม่เปิดไฟอ่ะผมเห็นน้ำเงินมากับผมแล้วน้ำเงินไม่เปิดไฟอ่ะเหมือนจะปิดจะปิด
อะไรเหรอ เดี๋ยว ปิดอะไรผมไม่ได้ปิด กดข้ามกดข้ามเขียวเป็นค่ะ
ไฟแล้วใครเป็นคนปิดอ่ะผมไม่รู้เลย ไม่ไม่ผมมากับคุณนะ
อันนี้สีเหลืองสงสัยสีน้ำเงินนะครับ เพราะสีน้ำเงินเขาไม่ยอมปิดไฟนะครับอืม
ผมรู้แล้วเลยผมเดินตามพวกคุณเนี่ยผมไม่เจอศพเนี่ย เอาไว้ล่ะนี่ครับแล้วกันนะไม่ต้องห่วงผม
งั้นเอาสีน้ำเงินไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายเพื่อน
คุณจะฟังหน่อยโนโต ฟังเลยฟังเนี่ย ฟังไม่ได้หรอ ผมฟังได้แค่คนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ผมส้มจะเอาอะไรมาว่า
สีน้ำเงินแถจนหน้าบาดหมดแล้วนะครับ ตอนนี้
หน้าเลย
น่าจะต้องไปหาหมอแล้วครับ หน้าถลอกหมด
ใครชื่อใครอาชีพอะไรมั่ง
อืมสีเหลืองเขาถามนะครับว่าใครเป็นอาชีพอะไรมั่ง งั้นก็ เอามาไหม อืมฉันเป็นเอ่อทหารผ่านศึกนะครับฉันยิงเพื่อนตัวเองมานับสิบคนเพราะฉันไม่รู้ว่าใครคือศัตรูและใครคือเพื่อน
คิดไปก่อนนะคิดไปก่อนอย่าเพิ่งหยดผมอย่าเพิ่งโหวตผม
อืมสีน้ำเงินไม่โดนโหวตออกได้ยังไงเนี่ย แสดงว่าที่สีเหลืองอธิบายมาทั้งหมดคือ
ไม่ผมไม่ได้สงสัย แค่ถามเฉยๆแค่ถามว่าทำไมปิดไฟ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้เขาใช้ skill ใส่ผมก็ได้นะครับ
ที่ผมว่าส้ม
อืม cooldown สิบสามวินะครับ skill ของผม มาด้วยกันไหมสีเขียวมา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 
ก็สงสัยนะเนี่ย
เดี๋ยวเรา skill แป๊บเดี๋ยวค่อยไปซ่อม อืมอย่าเข้ามาใกล้นะอย่าเข้ามาใกล้นะไม่ไว้ใจนะ
โอเคครับ
อืมไปแล้วอืมสีส้มสีส้ม อืมใช้ skill ใส่เราดิสีส้ม ไม่รู้ซะแล้วสายยาของเราคืออะไร ม่วงซ่าข้ามหมีด้วยมือเปล่า
สงสัยสีฟ้าก็เพราะ
อืมลงมาตรงนี้เลยครับ นี่เบ้ทำไมไม่ใช้ skill ใส่เราวะมันคือตัวไหนวะ
แล้วก็เดินแหวกไปด้วย
สีส้มหรือเปล่า แต่ฆาตกรมันเป็นสีส้มสองส้มอ่ะ มันคือส้มไหนอะก่อน เดี๋ยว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  ส้มไหนวะ
ซอบซบ
อืม เฝ้าศพไว้เพื่อนเฝ้าศพไว้ ทำภารกิจก่อนครับให้ skill มัน cooldown ครับ อืมแล้วมันคือศพใครวะ ไม่ใช่ดิใครฆ่าก่อน
อันนี้ผมน่าจะรู้แล้วนะใครเป็นน้ำเงินไง
ผม ผมสงสัยสีน้ำเงิน
น้ำเงินเป็นคนน้ำเงินเป็นคนแก้ออกซิเจนผมรู้แล้วใครเป็นคนฆ่า
ตอนผมเดินเข้ามาน้ำเงินก็เดินเข้ามาครับ
เราต้องบอกไปก่อนครับตอนนี้ตัวแฝงสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ
เงินตาฟ้าครับผม
ไม่รู้นะผมไม่รู้
ผมโหวตน้ำเงินเลยครับทุกคนโหวตน้ำเงินเลยไม่ต้องเชื่อผมอันนี้ผมเป็นนักสืบ
ถ้าไม่ใช่น้ำเงินก็ต้องมาวัดใจหน่อยแล้วครับว่าตัวแฝงอาจจะใช้ skill ใส่ผมหรือเปล่า ถ้าใช้คือตัวแฝงแพ้แน่นอนครับ
ใช่ผมผมตรวจรอยตามรอยเท้าแล้ว เชื่อผมเป็นนักสืบอย่าโหวตผมโหวตน้ำเงินออกไป
สีเหลืองเขาเป็นนักสืบเหรอครับ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับอันนี้ อืมดูดิสีน้ำเงินจะเป็นตัวไหน สีน้ำเงินคือตัวแฝงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์ขายเป็นอะไรเนี่ย เอาเน็ตไป เอาเน็ตตาย
นั่นไงอะไร
เอา เป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะครับ งั้น เอา เป็นอะไรเกิดขึ้นมา โอ้เน็ตตายจริงๆครับ เอารีบมาหน่อยดิเน็ต งั้นขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับ ใครว่าชนะกดไลค์ แต่ถ้าใครว่าแพ้กด subscribe แต่ที่ดีกด subscribe ทั้งหมดนั่นแหละ อืม ให้ช่องผมถึงหกร้อย sub สักทีหน่อย งั้นผมเด็กติดเกมสตูดิโอก็ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายชุบชุบ เหนื่อยกับคำว่ารักก็มานั่งพักดูคลิปผมก่อนก็ได้นะครับ